สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ เรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะนะครับ ตรงตัวชี้วัดนักเรียนดูนะครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เคลื่อนที่ครับ มาดูข้อหนึ่งครับ การควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้องนะนักเรียนดูนะครับ คนเรามีการเคลื่อนไหวเช่นการนอนคลานนั่งยืนเดินวิ่งกระโดด นับตั้งแต่เป็นทารกจนเจริญเติบโตเป็นเด็กผู้ใหญ่ และวัยผู้สูงอายุซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการสั่งงานของสมอง อ่านว่าสมองนะครับ ที่สั่งให้กล้ามเนื้อและกระดูกส่วนต่างๆทำงานนักเรียนดูนะครับ ต่อมาครับหนึ่งการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นักเรียนดูครับ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่ ดูข้อหนึ่งจุดหนึ่งครับก้มหอตัวด้านหน้านักเรียนดูนะครับ ก้มตัวลงมาลงมาใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นนักเรียนนะ นักเรียนก็น่าน่าจะเคยทำนะครับทำท่านี้เอาดูครับ หนึ่งจุดสอง ย่อยืดครับ ยืนตรงย่อเข่าลงจนรู้สึกตึงที่น่อง แล้วยืดขาเขย่งปลายเท้าขึ้นจนรู้สึกว่าน่องตึงแล้วกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับ ดูครับ หนึ่งจุดสาม ยืนเขย่งกลางแขนนักเรียนนะยืนกลางแขนเขย่งปลายเท้าขึ้นถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ปลายเท้าและกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับ ต่อมานะครับ หนึ่งจุดสี่ ก้มแตะก้มแตะยืดยืนเหยียดตัวนะครับ ยืนตรงเท้าชิดกันชูแขนขึ้นเหนือศีรษะก้มตัวใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นและกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับ หนึ่งจุดห้านะครับดูครับการยืดบิดตัวนักเรียนนะถ้ายืนตรงบิดตัวไปทางซ้ายบิดตัวกลับมาหน้าตรงแล้วบิดตัวไปทางขวา และบิดตัวกลับมาหันหน้าตรงอีกครั้งนะครับ ดูต่อนะครับข้อสองนะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นักเรียนนะดูครับเป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับมาดูครับ สองจุดหนึ่ง เดินต่อเท้านักเรียนนะยืนกลางแขนก้าวเดินต่อเท้าไปข้างหน้าโดยให้ส้นเท้าของเท้าที่ก้าวแตะปลายเท้าของเท้าหลังเดินต่อเท้าไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดินต่อเท้านะ สองจุดสอง เดินถอยหลังนะกันนะยืนกลางแขนเดินถอยหลังโดยให้ปลายเท้าที่ก้าวถอยหลัง แตะส้นเท้าของเท้าที่อยู่ข้างหน้าเดินต่อเท้าถอยหลังไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนะครับมาดูต่อนะครับเดินถอยหลังนะ สองจุดสามครับกระโดดไปข้างหน้านะ ย่อตัวใช้ปลายเท้าถีบพื้นกันกระโดดไปข้างหน้าและลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าพร้อมทั้งย่อเข่าเลยนะนะครับ กระโดดไปข้างหน้านะเอา สองจุดสี่ ครับกระโดดพับเข่าให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับดู ย่อเข่าเหวี่ยงแขนไปข้างหลังกระโดดขึ้นเหยียดแขนไปข้างหน้าเสมอไหล่พร้อมกับพับเข่า พยายามให้ส้นเท้าแตะก้นเหยียดขาเมื่อเท้าลงสู่พื้นนะครับเรียนดูนะครับกระโดดพับเข่าให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับดูครับท่าทางนะครับในการทำ สองจุดห้า ครับเดินไขว้เท้าไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับ เดินไขว้เท้าไปข้างหน้าและเดินไขว้เท้าถอยหลังให้เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับดูครับ เดินไขว้เท้านะครับ เอาข้อสามครับ ประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่าง เคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนะครับดู สามจุดหนึ่ง เคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆได้อย่างมั่นคงคล่องแคล่วว่องไวนะครับ สามจุดสอง ปฏิบัติกิจกรรมด้วยท่าทางต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับวิชาศึกษาครูก็มีเพียงแค่นี้นักเรียนนะให้นักเรียน ดูคลิปวิดีโอหลายๆครั้งนะครับจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะครับครับผม